พูดถึงงานในวันนี้หน่อยที่เรามาร่วมกับหนังหน้าโรงเนาะ
ครับ
ครับอ่ะเป็นไงชุดอันดับแรกเลยของเรา
อ่า ตั้งแรกก็ต้องพูดต้องพูดเรื่องชุดก่อนเลย
ใช่ใช่โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> เราได้มีคนพูดบ่อยนะวันเนี้ยว่าว่าเราเหมือนอะไรนะ
อ่า เหมือนเหมือนดันเมเชียนครับผม
เหมือนดัมเมเชียนนะ
เป็น ใช่ แต่คือจริงๆเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้อยากเป็นหรอกนะแต่ว่า
<laughs>
แต่ก็เท่ดีเหมือนกันก็คือ
อ่าใช่
ใช่
เข้าไปปุ๊บทุกคนมองมาหาเราเลย
อ่าใช่แล้วก็บอกบางคนบอกเห็นผมตั้งแต่อยู่ตรงนู้น
ทรงผมด้วย ใช่ สองกิโลก็เห็น
<laughs>
มันสื่อถึงความเป็นเราทั้งคู่ยังไงบ้างกับชุดเออชุดที่ใส่มาวันนี้แล้ว
อืม
นะครับ
ที่จะ
สื่อมากๆครับแบบว่าคือเราสองคน character เราตรงข้ามกันอยู่แล้วเหมือนกันขาวกับดำเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่พิเศษก็คือปกติแต่จะใส่ชุดสีขาวแต่วันเนี้ยเราสลับกันบ้างเราลองสลับกันดูบ้างแต่ลองใส่ดำบ้างโอใส่ขาวบ้าง
ใช่ ใช่ครับ ใช่โอ้ลองใส่ขาวบ้าง
ใช่
ก็ดูแบบเท่แปลกอะไรไปอีกแบบเนาะ
ใช่
ใช่ครับมันก็อีกแบบหนึ่งเลย
เราไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
และที่สำคัญเราตัดผมมาแล้วครับ
อ่า หลังจากที่
Fresh haircut
ไม่ได้ตัดมากี่เดือนนะ
<laughs> โอ้โห เกือบปีเกือบครึ่งปี
เกือบครึ่งปีเหมือนกัน
เกินครึ่งปี
ได้ตัดแล้วนะครับ
ที่ที่ตัดว่าอะไรเราต้องการแบบเปลี่ยนลุคหรือทำสีผม
อ่าก็
อากาศเมืองไทยก็หนาวเหลือเกินเลย
เอ้ย
<laughs> ก็เปลี่ยนลุคด้วยครับ
ใช่ก็เปลี่ยนลุคด้วยแล้วก็ที่เราตัดไม่ได้เพราะว่าเราต้อง continue กับซีรีส์ด้วยเนาะมันก็เลยตัดไม่ได้ครับ
ใช่
เออแต่ก็มีแอบขับจำสีไปด้วย
ใช่ครับสีขาว
จริงๆอันนี้เป็นสเปรย์ครับเป็นแค่สเปรย์ฉีดๆเฉยๆเอ้า
อุ้ยอย่าไปบอกเขาสิ
เฮ้ย
โธ
อันนี้ทำสีมาเลยครับโอ้ย
่ <laughs> โอ้ยหมักครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงอ๋อ
นานมากกัดกัดเจ็บมากเลยฮะ
ที่จริงอยากจะแบบพอตัดแล้วอยากจะแบบอะไรคนแบบเอออยากจะเปลี่ยนลุคทำทรงทำสีผมว่ามีคิดไหม
อืม
อ่าก็มีครับมีใช่มันก็มีทรงหลายๆทรงที่อยากทำ
เนาะก็ ใช่แต่ก็ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า
ใช่บางทรงก็อาจจะเกินไป
เออ
อ่าก็เนี่ยแหละครับทรงที่พอดีแล้วก็ชอบละ
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะผลงานตอนนี้อัปเดตหน่อยมีอะไรอยู่บ้างเอ่ยถ่ายทำ
ผลงานตอนนี้เหรอครับตอนนี้เราเพิ่งปิดกล้อง
ครับผม
ซีรีส์ You Never Eat Alone ไปครับ
ครับก็สามารถรับชมได้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับ
ครับ
ทาง เอ เอส Play เวลา สามทุ่มครับผม
ใช่แล้ว
แล้วก็
character เกิดนิดนึงรับบทเล่นเป็นอะไร
อ่า
อ่าใช่ครับผมรับบทเป็นน้องมิวนะครับ
ยังไงครับ
ครับผมรับบทเป็นน้องดังครับ
ก็ <laughs> ใจตรงใจตรงกันเหลือเกิน
character ของพวกเราสองคน อ่ะ
ยังไง
อ่ะ character ของมิวก่อนแล้วกัน
นิดนึงนิด
เอาของมิวก่อนของมิวจะเป็นเด็ก
นิดนึงนิดนึงเดี๋ยว spoil
ติดเกมครับแล้วก็ซนๆหน่อยแต่ว่าขี้อ้อนนะ
เดี๋ยว
อ
เอ้
ื
ย
ม
ของไต๋ก็จะเป็นน้องดังก็จะเป็นแบบตัวเล็กเป็นเด็กเป็นเด็กแล้วก็
อืม
ซนเหมือนกันเอาแต่ใจครับแล้วก็
ใช่ครับ
ขี้ขี้งอนบ้าง
อืม
แค่นี้แค่นี้พอไม่ได้แล้ว
ใช่
จิ้นฟินหรืออะไรขนาดไหนเราจะได้เห็นแบบว่าอะไรที่แปลก
อืม
อืม
ซีรีส์วายเรื่องอื่นไหม
บอกบอกก่อนเลยว่า
จริงๆ จริงๆว่าเรื่องเนี้ยผู้กำกับเขาพูดเขาพูดแล้วเขาก็เน้นย้ำมากครับว่ามันไม่ใช่ซีรีส์วาย
ใช่ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ซีรีส์วายนะครับดูปากไม่ใช่นะ
อ่า
แต่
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 อืมพอถ่ายไปแล้วมันก
เอ
็ อืมนั่นแหละ
ต้องต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดูแต่ว่าบอกตอนนี้เลยว่าไม่ใช่ซีรีส์วายนะครับ
<laughs> ต้องรอดู ครับใช่
อืม
ก็ฟินอยู่นะ
นี่
ก็ฟินอยู่นะเอ้
ก็ต้องรอดู
ย
นี่ขาดไม่ได้เลย
คือ
บทเพื่อนบทเพลงครับผม
อ่า
นี่
ครั้งที่แล้วเลื่อน <laughs> โอ้โหพูดซะดีคืนนี้คืนนี้คืนนี้ อ่ะ
กลายเป็นเลื่อน
เลื่อน
คราวนี้ไม่ไม่มีเลื่อนแล้วฮะ
ไม่มีเลื่อนครับคืนนี้แน่นอน
ตอนสุดท้ายครับผม
อี พี สิบสองครับสุดท้ายละว่าพี่แทนกับน้องออยจะ เป็นยังไงกัน
ยังไงนะ
กับตอนสุดท้ายเราคาดหวังอะไรกันหน่อยว่ามันจะออกมาว่าโอ้ยแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยคน
ก็
ชอบ อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
<laughs> หวังฮะหวังหวังว่า ทุกคนจะชอบแล้วก็ทุกคนจะน่าจะฟิน ไปพร้อมๆกับเราที่โนรอดูแบบรอดูใช่
เราก็ต้องหวังเยอะแล้วแหละแต่ หวังหวังไม่ให้คนไม่ให้คนว่าด้วย
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เออ ที่จริงมันเวลามีคอมเมนต์อะไรพวกเนี้ยมันเราเราเรามีวิธีคิดหรือรับมืออะไรอย่างเงี้ยไหมแน่นอนแหละเนาะโลก
อืม
อ่าใช่ครับ
หลีกหนีไม่พ้นแน่นอน
มันก็ไม่พ้นแต่ว่าสำหรับโอก็เอามันมาเก็บแล้วก็พัฒนาตัวเองมากกว่าครับไม่ได้ไปนั่งนอย
เนาะอืม ใช่ใช่ ใช่
อะไรแบบนั้น
ผมเราก็จะแบบเก็บมาแล้วก็ดูว่า เออจริงๆเราก็พลาดตรงนี้จริงๆเราก็เก็บไปปรับปรุงตัวเองครับ
ใช่ หรือบางอันที่มันแบบ มันมันมันแบบไร้สาระมากๆหรือแบบ เราดูแล้วเราเราไม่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 อินด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะมองข้ามครับพยายามมองข้ามแล้วมองแต่คำชมดีกว่า
อือฮึ
ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นพัฒนาตัวเองมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
เคยมีที่แบบติงแรงๆคอมเมนต์แรงๆไหมเกี่ยวกับว่าแสดงมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เรามีเคยเจอพวกนี้ไหม
โอ้ ยังครับของสำหรับตัวโอยังไม่มี
อืมยังไม่ แต่จริงๆก็คือทุกๆคนก็สามารถออกความคิดเห็นได้ครับแต่ว่ามันเป็นเสรีมากๆพวกเราก็
จริงครับ ทุกคนมีสิทธิ์
ได้เราเข้าใจได้อยู่แล้ว
อ้าวฝากทิ้งท้ายผลงานอีกทีหนึ่งครับสำหรับคู่ของเรามีอะไร
ครับก็ฝากผลงาน You Never Eat Alone ด้วยนะครับ
ครับรับชมได้วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับทาง เอ เอส Play เวลา สามทุ่มครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือวันนี้นะฮะบทเพื่อนบทเพลงตอนสุดท้ายออนแล้วนะครับ อย่าลืมดูด้วยนะครับเวลา
ช่อง เก้า เอช ดี กดเลข สามสิบ นะครับ
ครับเวลาห้าทุ่มนะฮะ
ห้าทุ่มตรง ใช่ แล้วก็อย่าลืมติดตามมิว อย่าติดตามดัง พี่แทน หรือออยด้วยนะครับ
ครับ
โอเคไหมโอเค